ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
ที่ 12 ห่างเพียงเอื้อมมือ เป็นยังไงบ้างครับ ธีระเอ่ยถามขึ้นทันทีที่ชลธีเปิดประตูเข้าไปนั่งในรถ เจ้าของบ้านบอกว่ามีคนมาดูหลายคนแล้วเหมือนกัน แต่ยังตกลงราคาค่าเช่าไม่ได้ ค่าเช่าแพงเอาเรื่องอยู่ เดือนละ12,000แน่ไม่รวมน้ำไฟ แต่ค่าส่วนกลางของหมู่บ้านเขาออกให้ ถ้าผมสนใจจะดูภายในบ้านจริงๆ อาทิตย์หน้าเขาถึงจะมาเปิดบ้านให้ดูได้ เพราะอาทิตย์นี้เขาไปกรุงเทพน่ะ ชลธีถอนหายใจด้วยความเสียดาย เพราะอุตส่าห์อยู่หน้าบ้านแล้วแท้ๆ เขาบอกไหมครับ ว่าในบ้านมีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้าง ธีระมองบ้านสองชั้นที่มีพื้นที่รอบบ้านเป็นสนามหญ้าเล็กๆ กับต้นไม้หรอมแหรม ในป้ายประกาศเขียนไว้ว่า 50 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และ 1 ห้องครัว ดูภายนอกแล้ว กว้างขวางไม่น้อย แต่ไม่รู้ว่าในบ้านจะเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าของเขาบอกว่าก็มีเฟอร์ให้ครบครับ มีแอร์ให้3ตัว ครัวเป็นเตาไฟฟ้า มีเครื่องซักผ้าอบผ้าให้ คือผมหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลยอ่ะ ผมว่าเขาคงตั้งราคาเพื่อให้คนต่างชาติ หรือพวกนักธุรกิจที่จะมาพักผ่อนเป็นเดือน หรือระยะสั้นๆอยู่มากกว่า เลยตั้งราคาสูง ผมกะว่าตอนเจอกันอาทิตย์หน้า คงต้องขอต่อราคาเขาให้เหลือสักหมื่นถ้วน เพราะผมคงเช่าระยะยาว ชลธีพูด ขณะบันทึกเบอร์ของเจ้าของบ้านเอาไว้ในโทรศัพท์ ผมว่าราคานี้ก็เหมาะสมแล้วล่ะ เพราะคุณต้องอย่าลืมว่าจากตรงนี้เดินลงหาดก็สามารถเดินไปได้เลย เมื่อได้ยินธีระเอ่ยมาอย่างนั้น ชลธีจึงเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ราวกับเพิ่งนึกถึงเรื่องนี้ได้ ผมว่าลองเดินไปดูกันดีมะ ว่ามันจะใกล้สักแค่ไหน เพราะเมื่อกี้ตอนลงไปคุยโทรศัพท์ ผมก็ได้ยินเสียงคลื่นอยู่บ้างนะสองหนุ่มพยักหน้าให้กันแล้วลงจากรถ ธีระหันไปคว้าหมวกแก๊ปที่อยู่เบาะหลังมาให้ผู้ว่าจ้างสวมด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะเจอกับอดีตแฟนสาวหรือเปล่า ส่วนแว่นกันแดดนั้นไม่ต้องเพราะเขาเห็นอีกฝ่ายเกี่ยวไว้ที่คอเสื้ออยู่แล้ว ทั้งสองคนเดินไปยังจุดที่เคยมีเด็กต่างชาติเดินออกมาตรงนั้นมีป้อมยามที่มีไม้กั้นเช่นเดียวกับด้านหน้าและมีรปภ.นั่งประจำป้อมหนึ่งคน ที่แท้ตรงนั้นก็เป็นตรอกเล็กๆความกว้างของตรอกสามารถให้รถยนต์คันหนึ่งผ่านได้ธีระจึงเดินเข้าไปในป้อมยามเพื่อแจ้งกับรปภ.ไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยจึงพยักหน้าบอกชลธี กำแพงทั้งสองข้างในตรอกนั้นเป็นกำแพงสูงทั้งสองฝั่ง ฝั่งขวามือสูงท่วมศีรษะ ด้านบนมีลวดหนามไว้กันขโมยปีนรั้วเข้าบ้านอีกด้วยส่วนกำแพงด้านซ้ายสูงกว่ากำแพงด้านขวาเห็นกิ่งก้านของต้นปาล์มและต้นลีลาวดีที่ยื่นออกมาก็พอเดาได้ว่าฝั่งนี้คงเป็นรีสอร์ทส่วนทางเดินนั้นเป็นปูนซีเมนต์ประมาณครึ่งตรอกแล้วลาดเอียงจมลงไปในทรายโอ้โห ใกล้ชายหาดมากๆเลยนะเนี่ยหมู่บ้านเนี้ยทำเลดีชะมัด ชลธียืนมองท้องทะเลเบื้องหน้าแดดยามบ่ายแก่ร้อนก็จริงแต่เพราะมีลมทะเลพัดมาตลอดเวลา จึงไม่ทำให้อากาศร้อนเท่าไหร่นัก เขามองไปทางซ้ายมือน้ำทิพย์รีสอร์ทที่เขาเคยเข้าพัก อยู่ห่างออกไปไกล กระนั้นก็ยังเห็นป้ายชื่อรีสอร์ทได้อยู่ ในเมื่อหมู่บ้านกับรีสอร์ทใกล้กันเพียงนี้ แม้จะเดินไกลสักหน่อยแต่เขาเชื่อว่าสำหรับอาริสาแล้วไม่เป็นปัญหาแน่นอนทุกวันเธอคงจะเดินเลียบหาดไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่รีสอร์ทเป็นแน่ชลธีกลับเข้าทำงานในวันอังคารเมื่อมาถึงออฟฟิศ ที่โต๊ะของเขามีแต่โน้ตที่เขียนทิ้งเอาไว้จากเพื่อนร่วมงานที่รับโทรศัพท์ลูกค้าให้ตอนเขาไม่อยู่ ขณะที่เขากำลังไล่อ่านไปทีละแผ่นอยู่นั้น จู่ๆข้างตัวเขาก็มีใครบางคนมายืนเบียด ตามมาด้วยกลิ่นน้ำหอมที่ฟุ้งจัด จนเขาต้องนิ่วหน้าและรีบขยับเก้าอี้ออกมาให้ห่าง แหม ไม่เห็นต้องทำท่ารังเกียจกันขนาดนั้นเลยนี่คะ ที่คืนนั้นน่ะไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ออกจะร้อนแรง เจนสุดาเอ่ยอย่างตัดพ้อแต่ประโยคสุดท้ายเจ้าหล่อนกลับก้มลงมากระซิบเบาๆข้างหูจนชลธีแทบฝังตัวเข้าไปในพาร์ติชัน เรื่องมันก็เป็นชาติแล้วจะเอามาพูดเพื่ออะไรวะเจนพี่ขอโทษแล้วไงเธอจะเอาไงอีกเนี่ย ชายหนุ่มไม่ได้ขึ้นเสียงใส่เพราะยังอยากรักษาหน้าให้เจ้าหล่อนไว้บ้างอย่างไรเสียก็ยังทำงานที่เดียวกันอยู่ เจนสุดากอดอกทำหน้ามุ่ยพี่ครามคืนดีกับแฟนแล้วจริงเหรอ ก็จริงดิจะโกหกทำไมอ่ะ นอกจากเพื่อนสนิททั้ง3คนในออฟฟิศแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาโกหกที่พี่ลางานเมื่อวานก็เพราะไปเที่ยวกับแฟนนี่แหละถามทำไม แฟนพี่ก็ใจกว้างดีเนาะให้พี่เที่ยวกลางคืนได้บ่อยๆเที่ยวทุกอาทิตย์เลย เจนสุดาจ้องเขาเขม็งแต่ชลธีเริ่มไม่สบอารมณ์แล้วที่อีกฝ่ายรุกล้ำก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากเกินไป ใช่แฟนพี่ใจดีใจกว้าง ก็เพราะเขาน่ารักแบบนี้ไงพี่ถึงเลิกกับเขาไม่ได้ต้องไปง้อขอคืนดีกับเขา หลบหน่อยเจนพี่จะทำงานแล้ว เขาทำมือปัดๆให้เธอถอยห่างจากโต๊ะทำงานของเขาแต่หญิงสาวกลับไม่นำพา ก้มลงมาพูดเสียงเบาว่า อย่ามาโกหกหน่อยเลย พี่ยังไม่ได้คืนดีกับแฟนซะหน่อย เจนสุดากลับไปยืนตัวตรงแล้วพูดเสียงไม่เบานักว่า เจนว่า เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมเถอะพี่คราม เจนอุตส่าห์มาง้อถึงที่แล้วนะเนี่ย ดูสิ พวกพี่ๆเขาก็เชียร์ให้พวกเราคบกันขนาดเนี้ยพี่จะทำใจแข็งไปทำไมเนี่ย เจ้าหล่อนพูดจบก็ยิ้มกริ่มเพราะได้ยินเสียงเชียร์จากเพื่อนร่วมงานที่อยู่แผนกเดียวกันกับชลธี แต่ชายหนุ่มไม่เล่นด้วย หันไปมองเพื่อนร่วมงานตาขุ่นแล้วหันมาพูดกับเจนสุดาด้วยสีหน้าจริงจังเจน พี่ว่าพี่พูดไปชัดเจนแล้วนะ ก่อนอื่นแล้วเนี่ย พี่ขอย้ำรอบที่380ว่าเราไม่เคยคบกัน พี่ไม่เคยคิดอะไรกับเจนพี่มองเจนเป็นแค่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเท่านั้น ถ้ายังพูดไม่รู้เรื่อง เขายังพูดไม่จบ เจนสุดาก็โพล่งขึ้นเสียงดังว่าเพื่อนร่วมงานงั้นหรือ เพื่อนร่วมงานที่ไหนจะนั่งคร่อมตักดูดปากแลกลิ้นกันในรถจนเกือบจะเอากันอยู่แล้ว หรือพี่ครามทำแบบนี้กับเพื่อนร่วมงานทุกคนเจน ชลธีตวาดเสียงดังไม่สนใจกับสีหน้าแตกตื่นของเพื่อนร่วมงานที่ได้ยินประโยคเหล่านั้นจากเจนสุดาแม้แต่น้อย จังหวะนั้นภัทรพลกับรัฐภูมิที่เพิ่งเข้ามาในออฟฟิศ ได้ยินที่เจนสุดากำลังป่าวประกาศพอดี เมื่อเห็นเพื่อนตวาดเสียงดังอย่างเหลืออด จึงรีบพากันปรี่เข้าไปห้ามทับทั้งคู่เอาไว้ เพราะคราวนี้ชลธีโมโหจัดแล้วจริงๆแม้จะรู้ดีว่าเพื่อนของตนไม่มีวันทำร้ายผู้หญิงแน่นอนแต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า เจนสุดาจะบุกเข้าชาร์จชลธีเองหรือไม่ไอ้ครามใจเย็นไว้เพื่อนรัฐภูมิตบอกชลธีเบาๆขณะที่ภัทรพลก็หันไปมองหน้าเจนสุดาที่กำลังยืนเอามือปิดปากตนเองด้วยความตื่นตระหนก เพราะไม่เคยเห็นอาการเดือดจัดของชลธีมาก่อน กลับแผนกของเธอได้ละ หรือจะให้พี่พูดต่อหน้าทุกคนว่าที่เธอมาตื้อไอ้ครามมันน่ะ ความจริงแล้วมีอะไรแอบแฝงกันแน่อย่าคิดว่าพวกพี่ไม่รู้เรื่องนะเจน ภัทรพลพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบไม่ดังเกินไป แต่หากใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นล้วนได้ยินกันหมด คนที่ได้ยินจึงพากันหันไปมองหน้าเจนสุดาซึ่งขณะนี้เบิกตากว้างด้วยความตกใจตอนมองหน้าภัทรพล เมื่อภัทรพลบุ้ยหน้าไปทางประตูออฟฟิศ เจนสุดาจึงรีบวิ่งออกจากแผนกนี้เพื่อกลับแผนกของตนที่อยู่อีกชั้นทันที รัฐภูมิโอบบ่าชลธีพร้อมกับมองหน้าภัทรพลแล้วพูดว่า ออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่า ทั้งสามหนุ่มจึงเดินออกจากออฟฟิศ แล้วไปคุยกันเงียบๆตรงบันไดหนีไฟ ชลธียังคงหัวเสียอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการเดินงุ่นง่านไปมาหรือโวยวายชกผนังเพื่อระบายอารมณ์ นอกจากเรื่องนั้นแล้วเจนมันมาพูดอะไรอีกหรือเปล่าวะ ภัทรพลเป็นคนถามขึ้นก่อน ชลธีจึงเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงตอนที่เพื่อนทั้งสองคนรีบเข้ามา เอาแต่พูดอยู่นั่นแหละว่าให้กูกลับไปคบกับมันเชี่ยกูเคยไปคบกับมันตอนไหนวะ ทุกวันเนี้ยที่มันเอาเรื่องกูไปโกหกคนนั้นคนนี้ว่าคบกันอยู่ กูก็อุตส่าห์ไม่พูดมากแล้วนะแค่เตือนกันต่อหน้าเพราะยังไงก็ไว้หน้ามันบ้างยังไงมันก็ผู้หญิง แล้ววันนี้มันนึกบ้าอะไรขึ้นมาจู่ๆก็มาหาเรื่องกูถึงโต๊ะเนี่ย ชลธีพูดอย่างเหลืออด เขาไม่สนใจแล้วว่าหากใครเปิดประตูบันไดหนีไฟจากชั้นอื่นแล้วได้ยินที่พวกตนคุยกันก็ปล่อยให้ได้ยินไปในเมื่อเจ้าตัวไม่คิดจะรักษาชื่อเสียงของตนเอง เอาเรื่องแบบนั้นมาพูดประจานต่อหน้าธารกำนัล เขาก็ไม่สนใจแล้วเช่นกัน ขนาดกับเพื่อนสนิททั้ง3คนของเขาที่กินดื่มด้วยกันทุกสัปดาห์ เขายังไม่เคยเล่าเรื่องลงลึกถึงรายละเอียดเท่าที่เจนสุดาพูดวันนี้เลยภัทรพล หันไปมองหน้ากับรัฐภูมิ ทั้งสองคล้ายรู้ตื้นลึกหนาบางแต่ไม่ยอมพูดออกมาชลธีจึงเค้นถามทั้งคู่ พวกมึงสองคนรู้อะไรมาใช่ไหม บอกกูมาเดี๋ยวนี้เลย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนเพราะไปปราณบุรีเพื่อตามหาอริสาจึงไม่รู้ว่าในช่วง3วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รัฐภูมิทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเอ่ยเสียงแผ่วว่า ความจริงแล้ว พวกกูก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อ่ะ แค่บังเอิญไปได้ยินมา ภัทรพล กางแขนโอบคอเพื่อนทั้งสองคนไว้ให้เข้ามาใกล้กันแล้วกระซิบเบาๆให้ได้ยินกันแค่3คนว่า คืองี้ เมื่อวานกูกับไอ้รัฐอะไปคุยงานกับพี่วินที่มาแดกกองทุนมาคุยเสร็จก็เลยแวะเข้าห้องน้ำตอนกำลังจะออกจากห้องน้ำพวกกูก็ได้ยินเสียงเจนกำลังคุยกับเพื่อนในห้องน้ำหญิงพอดี ภัทรพล หันไปมองรอบๆทั้งด้านบนและด้านล่างเพื่อความแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้แน่นอนจึงเล่าต่อแต่ครั้งนี้กดเสียงให้เบาลงกว่าเดิม เมื่อชลธีฟังเรื่องราวทั้งหมดก็พูดอะไรไม่ออกไปพักใหญ่แต่หัวคิ้วขมวดมุ่นยิ่งกว่าเก่า บ่งบอกถึงความไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง เขาแค่นเสียงลอดไรฟัน ราวกับกำลังพยายามระงับอารมณ์โกรธของตนเองอย่างยิ่งยวดแม่งเอ้ยแสบชิบหาย คราวนี้มึงคงต้องระวังตัวหน่อยแล้วว่ะเพื่อน จะเมาไม่รู้เรื่องแบบวันก่อนคงไม่ได้แล้วมึงไม่งั้นโดนดีแน่ ภัทรพล ตบบ่าเพื่อนเบาๆแต่ชลธีเลิกคิ้วขึ้นเพราะนึกเรื่องสำคัญขึ้นได้จึงเอ่ยว่าเออใช่ช่วงนี้กูคงไม่ได้ไปเที่ยวกับพวกมึงแล้วนะกูหาทรายเจอแล้ว เฮ้ยถามจริงเจอที่ไหนวะ รัฐภูมิถามอย่างตื่นเต้นชลธีจึงตอบไปตามตรงว่า ปราณบุรีเจอเพราะนักสืบที่เป็นญาติไออัดอ่ะเขาช่วยหาน่ะ กูเลยจะหาเช่าบ้านใกล้กับที่ทรายอยู่คิดเอาไว้ว่าทุกเสาร์อาทิตย์จะไปอยู่ที่นั่นพวกมึงก็เที่ยวกันไปนะกูมีภารกิจสำคัญต้องทำโอ้ภารกิจง้อเมียก็บอก ถึงกับลงทุนเช่าบ้านที่โน่น ภัทรพล มองหน้าเพื่อนอย่างล้อเลียนจึงถูกชลธีดันหลังให้กลับเข้าไปทำงานกันตามเดิม เรื่องของกูน่าพวกมึงอย่าพูดไปละกันโดยเฉพาะพวกนั้นน่ะไม่งั้นแม่งคงตามรังควานกูไม่เลิกให้มันรังควานกูที่นี่ก็พอทั้งสามหนุ่มกลับเข้าไปในออฟฟิศอีกครั้งแม้จะเผชิญกับสายตาอยากรู้อยากเห็นหลายคู่ของเพื่อนร่วมงานแต่ทั้งสามคนก็ทำทีเป็นไม่สนใจ และทำงานของตนต่อไป ตลอดทั้งสัปดาห์ของการทำงาน เจนสุดาไม่มาป่วนชลธีที่แผนกอีกกระนั้นชายหนุ่มก็ยังได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหญิงสาวมาแว่วๆบ้างแต่เขาไม่อยากสนใจนัก ขอแค่อย่าเอาเรื่องเหล่านั้นมาโยนใส่หัวเขาก็พอ เย็นวันศุกร์หลังเลิกงานชลธีรีบขับรถกลับบ้านเพื่อจัดกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมไว้วันนี้เขาติดต่อเช่ารถยนต์ไว้คันหนึ่งสำหรับใช้ในวันพรุ่งนี้เขาตั้งใจไว้ว่าทุกครั้งที่ไปอยู่ปราณบุรีเขาจะใช้รถของตนเองไม่ได้เด็ดขาดเพราะกลัวว่าอริสาจะจำได้วันถัดมาชลธีออกเดินทางแต่เช้าเพราะนัดกับเจ้าของบ้านเช่าไว้ว่าจะไปถึงที่นั่นก่อนเที่ยงหากทุกอย่างเป็นไปตามที่คุยกันไว้แต่แรกโดยที่เจ้าของบ้านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือขึ้นค่าเช่าในตอนท้ายเขาก็คงตอบตกลงเซ็นสัญญาเช่าวันนี้เลย อาริสาถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่ายเพราะไม่มีอะไรทำวันๆได้แต่นอนดูซีรีส์ต่างประเทศตกเย็นก็ไปเดินออกกำลังที่ริมหาดตลอดหลายเดือนชีวิตของเธอวนเวียนอยู่แค่นี้จึงทำให้อดนึกถึงสมัยที่ยังทำงานเป็นสาวออฟฟิศไม่ได้เบื่อหรือไง ถอนหายใจอยู่นั่นแหละ พริมาถามยิ้มยิ้มขณะป้อนข้าวลูกเบื่อสิไม่มีอะไรทำเลย อาริสามองไปหลังบ้านเห็นต้นคุณนายตื่นสายใบเริ่มโรยแล้วจึงลุกขึ้นแล้วพูดว่า รู้แล้วว่าจะทำอะไรดี ไปนั่งทำสวนดีกว่า วันก่อนเพิ่งซื้อดินมาตั้ง10ถุงกระถางเปล่าอีกเพียบ แต่ยังวางกองไว้ที่เดิมยังไม่ได้ทำอะไรสักที พูดจบก็เดินไปหลังบ้านทันที แต่พอเดินไปถึงแล้วใส่รองเท้าแตะ เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังมาจากบ้านอีกซอยที่หลังบ้านชนกัน เธอยืนฟังอยู่สักพัก ก็รู้ว่าในที่สุดก็มีคนมาดูบ้านหลังนี้แล้ว แต่เธอกลับไม่ได้ยินเสียงคนที่ผู้หญิงคนนี้คุยด้วยเลย เหมือนเจ้าหล่อนคุยอยู่คนเดียว จึงอดแปลกใจไม่ได้ อาริสาถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าบ้านไปนั่งบนโซฟาตามเดิม พริมาเห็นจึงถามว่า อ้าว ไหนว่าจะทำสวน ฉันได้ยินเสียงเจ๊เจ้าของบ้านข้างหลังกำลังพาคนมาดูบ้านน่ะ ขี้เกียจฟังไปด้วย ก็เลยเข้าบ้านมาก่อน ไว้แกเสร็จธุระแล้วค่อยออกไป จะมีคนย้ายมาอยู่แล้วเหรอ พริมาชะเง้อมองไปทางหลังบ้าน ยังไม่รู้เลยว่าจะได้มาอยู่หรือเปล่า บ้านข้างหลังเรามีคนมาดูตั้งหลายคนแล้ว แต่ก็ไม่เห็นจะมีคนมาเช่าสักที เห็นว่าค่าเช่าโคตรแพง เลยไม่มีคนอยากเช่า อาริสาได้ยินเรื่องนี้มาจากนายหน้าที่ติดต่อขายบ้านหลังนี้ให้ เพราะอีกฝ่ายเคยจะขอเป็นนายหน้าให้กับบ้านที่อยู่ด้านหลัง แต่เจ้าของบ้านไม่ต้องการ เพราะต้องการคัดเลือกผู้เช่าด้วยตนเอง ถ้าสมมติหลังบ้านเรามีคนมาอยู่ ก็คงได้แต่ภาวนา ขอให้เป็นเพื่อนบ้านนิสัยดีๆแล้วกัน ถ้าเปิดเพลงร้องคาราโอเกะเสียงดังทุกคืน เหมือนซอย3จนคนไม่ได้หลับได้นอนแบบนั้นอะคงไม่ไหวแน่ๆ พริมาส่ายหน้าช้าๆ ก็ต้องรอดูกันไป ถ้าเพื่อนบ้านห่วยแตกคบไม่ได้จริงแล้วก็ เดี๋ยวฉันจัดการเอง อาริสายักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ เพราะเธอไม่สนอยู่แล้ว ว่าผู้ที่กำลังจะมาเป็นเพื่อนบ้านกันจะเป็นคนอย่างไร แต่ถ้านิสัยไม่ดี มีปัญหาเยอะ ก็คงต้องเจอกันหน่อย จ้ะ แม่คุณ ตั้งแต่ท้องเนี่ย รู้สึกว่าพร้อมบวกตลอดเวลาเลยนะคะ คุณอาริสา หรือว่าไปหงุดหงิดอะไรมา พริมาหยุดพูดไปแค่นั้น ก็ยิ้มอย่างหยอกเย้าแล้วพูดต่อ หรือว่าไปแอบส่องเฟซพี่คามมาอีก ถึงได้มีอารมณ์อยากปะทะอยู่เรื่อย อาริสาเบะปากใส่เพื่อน เชอะทำเป็นรู้ดี ส่องแล้วจะทำไม ก็มันน่าหมั่นไส้นี่ ชีวิตแฮปปี้เฮฮาลันลาเหลือเกิน เห็นแล้วอารมณ์เสีย ไม่อยากอารมณ์เสียก็อย่างไปส่องพี่เขาสิ จะเป็นคุณแม่แล้วนะ ต้องทำใจให้สบายๆ ต้องอารมณ์ดี มันยิ้มบ่อยๆ คิดถึงแต่เรื่องดีๆ ไม่ใช่คิดแต่ว่าจะหาทางเล่นงานคนที่ทำให้อารมณ์เสียยังไงถึงจะสะใจ พริมาพูดไปยิ้มไป อาริสาฟังแล้วก็ได้แต่ขำ นางบ้า ฉันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นซะหน่อย จ้ะ ไม่ร้ายเลยสักนิด แค่เวลามีคนจะแย่งที่จอดรถตัดหน้า หล่อนก็เล่นบีบแตรยาวเป็น5 นาที แถมยังกระพริบไฟสูงใส่เขา จนเขาต้องขับหนีไปที่อื่นเท่านั้นเอง พริมาถอนหายใจแผ่วเบา พลางส่ายหน้าเล็กน้อย ให้กับความเจ้าอารมณ์ของเพื่อน ปกติแล้ว อาริสาไม่ได้เป็นแบบนี้บ่อย แม้อีกฝ่ายจะเป็นคนที่ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ แต่ก็ยังนับว่ามีเหตุผลอยู่บ้าง ทว่าตั้งแต่ตั้งครรภ์ดูเหมือนอารมณ์ที่พร้อมปะฉะดะ ทุกสถานการณ์ของเจ้าตัวนั้น แทบทวีคูณขึ้นมาทีเดียว ตกลงผมเช่าหลังนี้นะครับ พี่อุตส่าห์ใจดีลดค่าเช่าให้ผมตั้ง 2,000 ชลธีมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ค่าเช่าเดือนละ 10,000 บาท ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ สำหรับเขาจ่ายได้สบายอยู่แล้ว เพราะหากเฉลี่ยเป็นรายสัปดาห์ ก็สัปดาห์ละประมาณ 2,500 รวมน้ำกับไฟด้วย ก็ประมาณ 3,000 น้อยกว่าเงินที่เขาจ่ายค่าสุรากับเที่ยวกลางคืนในแต่ละสุดสัปดาห์เสียอีก แหม ก็คุณบอกว่าจะมาอยู่แค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ เพราะทำงานอยู่กรุงเทพ พี่เห็นว่าหากคิดราคาเต็มที่เคยตั้งเอาไว้ก็คงไม่ยุติธรรมกับคุณนะสิ สาวใหญ่วัยเกษียณ ผู้เป็นเจ้าของบ้านพูดเสียงอ่อน ทั้งยังมีรอยยิ้มตลอดเวลา ชลธีเห็นแล้ว นึกดีใจที่ตนไม่พลั้งปาก เรียกอีกฝ่ายว่าคุณน้าหรือคุณอา เพราะดูแล้ววัยน่าจะไล่เลี่ยกับมารดาของเขา แต่เพราะธิระเคยเตือนไว้ว่า หากเจ้าของบ้านมาคนเดียว และเป็นผู้หญิง ให้เรียกอีกฝ่ายว่าพี่ไว้ก่อน เพื่อเป็นการประจบประแจงนิดๆ ซึ่งวิธีนี้นับว่าได้ผลดีไม่น้อยเลย แล้วนี่ผมสามารถเข้าอยู่วันนี้ได้เลยหรือเปล่าครับ เพราะผมขอบอกตามตรงเลยนะว่า ผมเอาเสื้อผ้ามาด้วย แต่ถ้ายังไม่ได้ ผมจะได้ไปเช่าโรงแรมนอนก่อน ชลธียิ้มจนตาหยี บ้านหลังนี้มีทุกอย่างให้พร้อมแล้วจริงๆ แม้กระทั่งแก้วน้ำ จาน ชาม ช้อน ส้อม ไม้กวาด ไม้ถูพื้น ราวตากผ้าก็ยังมีให้ เขาหิ้วแค่กระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ก็ได้เลย ถ้าเซ็นสัญญาแล้วก็อยู่ได้เลยค่ะ เพียงแต่ตอนนี้มันครึ่งเดือนแล้ว เดือนนี้พี่ก็จะคิดค่าเช่าแค่ครึ่งเดือน และจ่ายล่วงหน้าไว้เป็นค่าประกันอีก2 เดือน คุณก็เข้าอยู่ได้เลย โอเคครับ งั้นก็มาเซ็นกันเลย ชายหนุ่มนั่งขยับตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย หยิบปากกาที่เหน็บไว้ในกระเป๋าเสื้อมาถือ ขณะรอให้เจ้าของบ้าน หยิบแฟ้มสัญญาเช่าออกมาจากกระเป๋าเอกสาร ครั้นเมื่อหนังสือสัญญาเช่ามาวางอยู่ตรงหน้า ชลธีก็ลอบตกใจ เพราะกะด้วยสายตาแล้ว สัญญาฉบับนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า15 แผ่น ทั้งที่เขาเคยเห็นเอกสารการเช่าบ้าน เต็มที่ก็ไม่เคยเกิน5 แผ่นสักที ฉะนั้นเขาจึงยังไม่บุ่มบ่ามเซ็นลงไป แต่ไล่สายตาอ่านรายละเอียดในนั้นให้ครบถ้วนก่อน และเมื่อพลิกเปิดไปหน้าที่2 เขาก็แทบสบถออกมาด้วยความเคยชิน ดีว่ายั้งปากไว้ได้ทัน กูว่าแล้วไง ที่แท้สิ่งของทุกอย่างในบ้านหลังนี้ล้วนถูกจดบันทึกไว้หมดทุกชิ้น จานกี่ใบ ช้อนส้อมกี่คู่ ไม้แขวนเสื้อกี่อัน ชั้นหนึ่งมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง และจำนวนเท่าไหร่บ้าง ชั้นสองมีเครื่องเรือนอะไร และมีจำนวนกี่ชิ้น ล้วนบันทึกเอาไว้ทั้งหมด อย่างละเอียดยิบ ไม่ขาดไปแม้แต่อย่างเดียว แถมท้ายด้วยการแจ้งว่าของแต่ละอย่างหากแตกหักสูญหาย จะต้องชดใช้เป็นเงินเท่าไหร่ ก็แจ้งเอาไว้เช่นกัน เจ๊แม่งโคตรเขี้ยว แต่เอาวะ เขามานอนแค่สัปดาห์ละ2 วัน คงไม่ทำอะไรของที่นี่เสียหาย แต่ถ้าเป็นเหตุสุดวิสัย ก็คงต้องยอมให้เจ้าของบ้านหักเงินค่าประกันไปเถอะ ส่วนสัญญาข้ออื่นๆ ก็เป็นปกติ เหมือนที่เขาเคยไปดูในอินเทอร์เน็ตมา ซึ่งนับว่าไม่มีข้อไหนที่เป็นการเอาเปรียบผู้เช่าอย่างเขา ชลธีจึงจดปากกาเซ็นชื่อตนเอง ลงไปตรงท้ายเอกสารทั้งสองฉบับ เมื่อเจ้าของบ้านเซ็นชื่อตนเองเสร็จแล้ว จึงยื่นเอกสารให้เขาไว้ฉบับหนึ่ง เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นก็หยิบกระดาษใบเล็ก ขนาดเท่านามบัตร ออกมาจากกระเป๋าสตางค์วางลงตรงหน้าเขา ในนามบัตรแผ่นนั้นมี QR code เบอร์โทรศัพท์ ID Line และชื่อนามสกุลของเจ้าของบ้านแจ้งเอาไว้ เวลาจะโอนเงินค่าเช่า ก็สแกนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ โอนเสร็จแล้วก็ส่งสลิปให้พี่ทางไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้หลังจากคุณโอนค่าเช่ากับค่าล่วงหน้า 25,000 ให้พี่แล้ว คุณก็อยู่ที่นี่ได้เลย อ๋อครับ เดี๋ยวผมโอนให้ตอนนี้เลย ชายหนุ่มจัดการทำธุรกรรมทางโทรศัพท์มือถือ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง1 นาที เงิน 25,000 ก็ออกจากบัญชีของเขาไปอย่างง่ายดาย ชลธีแอดไลน์เจ้าของบ้าน แล้วส่งภาพสลิปโอนเงินให้ทางนั้น ผมโอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งสลิปให้แล้ว เงินเข้าแล้วค่ะ ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่มาถูกใจบ้านหลังนี้ ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่รบกวนเวลาละค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เจ้าของบ้านเก็บเอกสารใส่กระเป๋า แล้วลุกขึ้นยืน ชายหนุ่มจึงเดินไปส่งหน้าบ้าน เมื่อเห็นอีกฝ่ายขับรถออกไปจากซอยแล้ว เขาจึงเดินไปด้านหลังของบ้าน ซึ่งเป็นสนามหญ้าเล็กๆนั่นทันที ชลธีมองกำแพงที่สูงท่วมศีรษะ แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้อ ทำซะสูงเลย แบบนี้เวลาจะแอบมองอาริสา เขาก็ต้องขึ้นไปแอบมองจากบนชั้นสองนะสิ ขณะเดียวกัน อาริสาที่กำลังเสียบก้านต้นคุณนายตื่นสาย เพื่อให้มันฟูและออกดอกขึ้นมาใหม่ ก็ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย พึมพำออกมาอย่างแผ่วเบา เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงพี่คามเลยวะ